เมื่อสักครู่นี้มีรายงานนะคะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้ไปเยือนความสำเร็จของสถานีอวกาศของรัสเซีย และเป็นการปรากฏตัวทางสื่อโทรทัศน์ของรัสเซียเป็น ครั้งแรก
Своих граждан затянуть пояса,
ใน ช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ปรากฏตัวนะคะ
<clears throat> одеваться потеплее. И,
โดย
в общем, указывают на
ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
те санкции, которые они вводят против нас,
และ คลิปที่ แสดงทาง ทีวีก็คือการเดินทางไปเยือนเมือง
как на причину ухудшения положения у них.
วอสโตชนีซึ่งอยู่ทางตะวันออกไกลของรัสเซีย เป็นการเดินทางไปพร้อมกับประธานาธิบดี อเล็กซานเดอร์
Результаты своих собственных ошибок пытаются свалить на нас.
ลูกาเชนโก แห่งเบลารุส โดยไปก็เพื่อรำลึก ที่รัสเซียส่งยานอวกาศที่มีคน ขึ้นไปด้วย
Мы уже говорили
ได้สำเร็จ
про энергетику,
มี รายงานว่าพนักงานสำนัก
проблемы, которые нам пытаются создать в сфере.
อวกาศของรัสเซียถามกับประธานาธิบดีปูตินว่าคิดว่าปฏิบัติการ ในยูเครนจะสำเร็จหรือ
Мы уже видим положительные результаты этой работы.
ไม่
У нас уже по сравнению с 2019 годом
ปูตินตอบว่าแน่นอนผมไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย
количество проверок снизилось более чем в 2 раза.
ปูตินตอบว่าเป้า หมายของเรา ชัดเจน
Если возникает какой-то спор по результатам
เราไม่มีทางเลือก เป็นการตัดสิน
проверки, ну, куда идти?
ใจที่ถูกต้อง
Получается, в суд.
และประธานาธิบดีปูตินย้ำว่าจุดประสงค์ของการ
Суд – это всегда время, юристы, деньги, а время сейчас главный ресурс для бизнеса.
ใช้กองกำลังเข้าไป ปฏิบัติการทางทหารใน
Через портал госуслуг в цифровом виде можно подать жалобу,
ยูเครนก็คือ การปกป้องคนที่พูดภาษารัสเซียที่
которая максимальный срок ее рассмотрения 20 рабочих дней, обязана быть рассмотрена также через портал.
ดอนบาส และยุติ ความเป็นศูนย์กลางของยูเครนที่ มักจะคอยปลุกปั่นให้เกิดความรู้สึกต่อต้านรัสเซีย ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งในเนื้อหาสำคัญที่ประธานาธิบดีปูตินบอกผ่านสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียนะคะ ช่วงสงครามเกิดขึ้นใหม่ๆก็จะได้เห็นภาพของประธานาธิบดีปูตินออกทีวี บ่อยและถี่หลายครั้งแต่หลังจากนั้นก็หายไปจากหน้าจอทีวีโดยเฉพาะหลังจากที่รัสเซียถอนกำลังออกไปจากทางตอนเหนือของยูเครน และอีกด้านหนึ่งนะคะเมื่อวานนี้เขาก็เพิ่งพบกับ ผู้นำของออสเตรียแต่ว่าไม่มีภาพการประชุมเผยแพร่ออกมา ในช่วงหนึ่งของการกล่าวทางสถานีโทรทัศน์ปูตินในวัย 69 ปีก็ระบุว่าการคว่ำบาตรก็ทำกันไป อยากจะโดดเดี่ยวรัสเซียก็ทำกันไปแต่สหภาพโซเวียตก็สามารถขึ้นไปเยือนอวกาศได้สำเร็จเป็นประเทศแรกเป็นการรำลึกถึงความสำเร็จของ โครงการอวกาศของรัสเซียนะคะที่ดูเหมือนอาจจะเชื่อมโยงมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันในมุมมองของประธานาธิบดีปูตินค่ะที่ย้ำว่าอยากจะโดดเดี่ยวรัสเซียก็ทำไปแต่ว่ารัสเซียก็ยังสามารถเดินหน้าสู่อวกาศได้สำเร็จค่ะ